บุกี้พูดเลย
ก็ คือขึ้นถ้าถ้าพวกผมให้ขึ้นนะผมจะไม่มีสิทธิ์ชิงชิงสีแม่สีอะครับ
แลกกับการที่เราจะไม่เก็บสวยอะค่ะ
แลกกับการที่เราไม่เก็บสวย ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันผิด ผิดข้อตกลงตรงเนี้ย คือเราอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องแล้วมินก็อยากแบบให้ไปให้สภาเป็นกลางอย่างเงี้ย เราจะโอเคไหม
แล้วเดี๋ยวถ้าสภาให้พวกกูลงนะเดี๋ยวแม่งเจอไอสัตว์ทำแอคไอเหี้ย โนสนโนแคร์แล้วด้วยดิ ก็พี่กูบอกจะเอาสีเนี้ยให้กูทำไงอ่ะ เก็บแล้วกัน ฮัลโหลครับผมอยู่หน้าเมืองแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
กำลังออกไปแป๊บนึงนะ
ครับโอเคครับ ฮัลโหลครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
เหลือผิดซอย อันนี้ผมส่งให้ใครดูครับ
โอเคมาตรงนี้ก็ได้
มาตั้งนานแล้วนะ เรื้อนมาก
นี่ครับ เดี๋ยวคุยกับ นายแกงเลยครับ
เดี๋ยวขอเบอร์หน่อยครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูครับ
สองหนึ่งสี่แปดค่ะ
ผมผมส่งให้ดูครับ
อ๋อที่ปุกกี้ส่งมาเหรอ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
มันจะออกไปทางฟ้าอ่อนนะครับ
อันนี้ถามตรงๆเลยได้ไหม
ครับ
อ่าเราขึ้น สีกรมมาเพื่อรอตีชิงสีไหนหรือเปล่า
ใครพวกผมเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะตีใครอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนแรกผมทำไว้สามสีเลยเมื่อกี้ ทำไว้สีแดงแล้วก็สีนี้ครับสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาล คือตกลงกับคนในแก๊งแล้วว่าจะเอาสีนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาจะตีใครอยู่แล้วครับ
อืม
แค่ไม่มีสูตรใส่
ไปบองไปอื่นเลยน้องตอนนี้มันมีมันมีคนจองแล้วมันแคสอยู่
โอเคพี่
เออวัน วันนั้นน่ะวันที่ คือ เอส เอ็ม ดี เคยขึ้นสีกรมแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อันนั้นโละทิ้งไปหมดแล้วครับ
อ่าใช่ใช่ทีเนี้ย คุณยักษ์เขามาพูดว่าเขาจะมาตีชิงสี
กลับมาตีชิงคืนครับ
ใช่เขาบอกว่า แล้วก็จะไม่ให้ใครใช้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดตอนไหนครับ
พูดตอนวันที่โดนโละเลยค่ะเพราะว่า เอส เอ็ม ดี คือไม่มารายงานตัวสภาก็เลยต้องปลดออก
ใช่ครับอันนี้คือเคลียร์คนใหม่หมดแล้วครับรวม
อืมสักพักแล้วเนาะบุกี้เนาะ
ใช่นานแล้วนานมากแล้ว
ครับ
ประมาณ เป็นเกือบเดือนแล้วแหละ
อันนี้คือเคลียร์คนใหม่หมดแล้วครับยักษ์ก็ไม่ได้อยู่ด้วยครับ
ใช่แล้วก็เลย อ่า
ไม่รู้ว่าน้องมันไปพูดอย่างนั้น
อืม เอายังไงอ่ะ
วิชั่นก็ดีนะพี่โก้
ก็เขาไม่ให้เกียรติอ่ะ
รถมันแบบขับดีเหมือนกัน
หืม
ก็คำพูดเขามันไม่ให้เกียรติอ่ะ
ปลาร้าคนอีเหม่มร่อยไหมอะครับ
เราทำข้อตกลงไว้ได้ไหมครับ
ข้อตกลงยังไงครับ
อ่า
บุกี้พูดเลย
ก็ คือขึ้นถ้าถ้าพวกผมให้ขึ้นนะผมจะไม่มีสิทธิ์ชิงชิงสีแม่สีอะครับ
แลกกับการที่เราจะไม่เก็บสวยอะค่ะ
แลกกับการที่เราไม่เก็บสวย ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันผิด ผิดข้อตกลงตรงเนี้ย คือเราอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องแล้วมินก็อยากแบบให้ไปให้สภาเป็นกลางอย่างเงี้ย เราจะโอเคไหม ก็คือคุณขึ้นได้เลยโดยที่เราจะไม่เก็บสวยคุณเลยอะ แต่ถ้าคุณตุกติกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องตามที่เราตกลงกันต่อหน้าสภา
ทำกันไว้ถ้าไม่ตีก็คือมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือคุณก็อยู่ได้ได้เลยโดยที่เราไม่เก็บไม่เก็บอะไรเลย
เพราะตอนแรกตอนนู้นนะเขาก็ให้ขึ้นแบบไม่มีอะไรเหมือนกันครับแต่ว่าพอสุดท้ายก็จะมาดีก็จะมาตีตีชิงสีคืน ก็เลยจะทำกันไว้ครับ แบบนี้โอเคไหมครับ
อืม
เพราะผมก็จำได้เราก็ไม่เคยมีปัญหากันสักครั้งนะ
อ่าผมเข้าใจครับไอ้เรื่องที่ไม่เคยมีปัญหาคืออันนั้นน้องผมมันไอ้นี่ไงตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วด้วยไอ้น้องคนนั้นอะ
อันอันไม่ได้อยู่อ่ะอันนั้นผมผมไม่รู้ครับว่าเขาจะอยู่ไม่อยู่แต่ ที่พวกผมโดนมามัน ผมเชื่อใจพวกคุณนะแต่มันโดนแบบนั้นผมก็แบบไม่รู้ว่าผมต้องเอาตรงไหนไปเชื่อใจ
อ่าผมเข้าใจครับเข้าใจครับ
ใช่ใช่เราก็เลยใช่แบบเป็นข้อตกลงอะค่ะก็คือเราก็พูดได้เลยว่าเราไม่เอาอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามันผิดคำพูดมา
ก็เลยจะทำสัญญาไว้
ตอนนั้นก็คือต้อง ต้องให้สภาตัดสินนะคะก็คือเราจะไปตกลงกันต่อหน้าสภาเนี่ยแหละพอถ้าเราโอเคแล้วแล้วคุณจะขึ้นสูตรกรมเราก็ต้องไปแจ้งสภา
มันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่แหละครับมันไม่มีอะไร
อ่าผมเข้าใจครับผมเข้าใจตรงนี้ครับแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคนในแก๊งพวกคุณมีความคิดที่ว่าอยากให้มีแค่แก๊งเดียวอะ
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
อยู่แล้วค่ะ
พวกผม
ไม่มี
อันนี้อันนี้เรากล้าพูดใช่มันเป็นข้อตกลงเลยเดี๋ยวเราจะพูดต่อหน้าสภาให้ด้วย
ให้ขึ้นตลอด
เพราะว่าเราให้ขึ้นตลอดแต่ว่า
ผมให้ขึ้นตลอดครับ
คือส่วนมากที่มันไม่มีที่มันที่มันต้องยุบไปเพราะว่า เขาตุกติกกับเราอ่ะ
เขามาแหวงมาตีแล้วพวกผม
อ่าเขาแว้งมาตีอ่ะใช่
ก็เดี๋ยวไปคุยที่สภาก็ได้ครับ
ใช่คุณโอเคใช่ไหมข้อตกลงที่มินพูดไปอ่ะ
ผมกำลังกำลังคิดอยู่ครับ
โอเค
ผมกำลังคิดอยู่
ถ้าถ้ายังไงงั้นคุณสายฟ้าก็ ค่อยโทรเรียกก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า โอเคแล้วใช่แล้วก็ไปคุยที่สภา
ตัดสินใจได้แล้วอะ
ในอันนี้อันนี้คือที่ผมส่งให้ดูอ่ะเพราะว่ามันผมว่ามันก็ไม่ใช่สีกรมนะอันนี้มันสีฟ้านะครับอย่างนั้นให้ผม
ทีเดียวเลย
ใช่ครับ
ไปถามที่สภาไหม
มันมันคนละเฉดครับมันคนละเฉดไปเลยอะ
ว่าพวกผมใช้ได้หรือเปล่า
อ่าก็ลองไปถามดูค่ะถ้าสีฟ้าไม่มีเราใช่ป่ะประเทศเรามีปะ
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไนท์แมร์
ไนท์แมร์ไง
แล้วถ้าอย่างนี้สภาเขาบอกว่าคนละสีกันอย่างนี้ผมก็สามารถลงได้เลยถูกป่ะครับ
ก็ก็ ก็ไปคุยกับสีฟ้าต่อ
ก็
ถ้าเขาบอกว่า
เลยครับถ้ามันไม่ใช่
สี
เป็นสี
อยู่ใน
ไนท์แมร์ต่อ
ฟ้าใช่ครับก็คือก็ไปคุยกับแม่สีฟ้า
เกณฑ์สีอะ ให้ให้สภาเขาเป็นคนตัดสินครับถ้าเขาบอกว่าอยู่ในเกณฑ์สีฟ้าพวกผมก็ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
อันนี้ของพวกคุณมันสีกรมนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่แต่ว่าที่ผม
สีกรมกับน้ำเงิน
ตอนแรกมันกลมแต่ที่ส่งมาล่าสุดมันก็ออกฟ้าจริงนั่นแหละครับ
ด้วยกันนะคะ
มันสีฟ้าเลยครับมันสีฟ้าสีมันเลย
มันมันมันคือฟ้าวินเทอร์เฟลอะง่ายๆ
ใช่ใช่
มันคือฟ้าวินเทอร์เฟลครับมันไม่กลมกับน้ำเงินเลยแม้แต่น้อยอะ
งั้นไปถามสภาก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยติดต่อมา
ก็ที่ผมมาถามพวกคุณก่อนเพราะว่าสีมันก็มันมันคล้ายๆกันไงก็ผมให้เกียรติพวกคุณไงผมก็เลยมาถามแม่สีก่อน
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจก็ไปถามสภาก่อนก็ได้ครับถ้ามันเป็นสีฟ้าก็ไปคุยกับสีฟ้าเลยมันก็ไม่จบจบกันไป
ผมว่าผมก็เอาตามที่ผม พวกผมพูด
โอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้าสภาเขาจะเรียกไงก็รอดูประกาศแล้วกันครับ
โอเค
ได้
นี่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับ อุ้มหน่อยน้อง อุ้มหน่อยกระลำแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ ไม่ติดน้องไม่ติดไม่ติด โอเค ที่แบบนี้มึงกลัวเขาเนอะฟ้า
เขากลัวเราหน้าพี่
กูไม่ได้กลัวอยู่แล้วกูกลัวที่ไหนอะ รออะไรอะน้อง
พอเราซื้อเรื่องกลับมาซื้อเรื่องไง
ถ้าสภาเขาให้ลงอ่ะกูบอกเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยเจอ บอกให้
ก็ชิงไปเลยเอาสีเดียวเราไปเลยพี่
no สน no care แล้วด้วยดิ ก็พี่กูบอกจะเอาสีเนี้ย ให้กูทำไงอ่ะ
เสียไม่ได้ด้วยดิพี่
อืม ก็เดี๋ยวถ้าถามสภาสภาเขาบอกว่าถ้ามันเป็นสีฟ้า ก็นั่นแหละ แต่มันก็สีฟ้าจริงๆนะเว้ย มันคนละสีกับแม่งเลยไอ้เหี้ย
ใช่ผมว่าสีฟ้านะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำสัญญาอะไรกับมันเว้ย เดี๋ยวพอเราลงมาใช่ปะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อมันเราก็บอกว่าเอ้ยเฉดสีพวกคุณนะมันเหมือนของพวกผมเลยอะเราค่อยไปตบแม่งอีกทีหนึ่งไอสัตว์กูส้นตีนที่จะทำแอค
เออใช่พี่เพราะยังไม่ได้ตกลงอะไร
เรายังไม่ได้ไปตกลงอะไรกับพวกมันไง
ไอ้ดอกพวกพี่ไปได้นะน่ะ
ฟาร์มกันอยู่อะดิ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้